สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ที่ช่วยในเรื่องของการดูดสารพิษได้ด้วย นอกจากความสวยงามแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์ ต้นแรกนี้ชื่อว่าต้นแสงเงินแสงทองค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะตกแต่งสวนให้สวยงาม ต้นแสงเงินแสงทองนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาจะมีใบที่มีลวดลายใบสวยงาม ใบจะมีสีแดงผสมกับสีชมพู แตกต่างกันไปนะคะ เส้นกลางใบเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูผสมกับสีเขียว ตัดกันดูสวยงาม สำหรับแสงเงินแสงทองนี้ก็ในด้านความเป็นมงคลนี้ก็ช่วยในเรื่องการเจริญรุ่งเรือง เขาจะชอบแดดรำไรนะคะ ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ก็โดยการแยกหน่อค่ะ ใช้ประดับตกแต่งบ้านหรือเอามาปักชำใส่แจกันไว้บนโต๊ะทำงานก็สวยมากเลยนะคะ ปลูกแล้วจะทำให้บ้านน่าอยู่ นอกจากนี้แล้วยังช่วยในเรื่องการเสริมดวงด้วย ทำให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ดวงดีนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกหน้าร้านค้า แม่อิ๋วจะชอบเห็นเขาปลูกหน้าร้านขายของนะคะ เป็นการช่วยเสริมสิริมงคลนะคะ มีลวดลายใบที่สวยงามมาก นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการดูดสารพิษด้วย ต่อไปก็ใบสวยอีกชนิดหนึ่งนี่ก็เป็นรวยล้นฟ้านะคะ มีใบที่สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังช่วยในเรื่องการดูดสารพิษด้วยเช่นกันค่ะ ใบจะมีลักษณะคล้ายใบพาย ใบมีสีชมพู สลับกับสีเขียว จัดเป็นไม้พุ่มนะคะที่มีใบสวยเรียงวนรอบลำต้น ใบค่อนข้างหนา ปลายเรียวแหลม โคนมนคล้ายรูปหัวใจ หลังใบมีสีชมพู ปนจุดสีเขียว ปลูกประดับตกแต่งบริเวณหน้าบ้านร้านค้า เสริมสิริมงคลด้วยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นเศรษฐีรับเงินค่ะ ลักษณะใบเขาก็คล้ายใบพายเหมือนกัน ก็จะปลูกเคียงข้างกันกับรวยล้นฟ้า อยู่ใกล้ๆกันนะคะ สีชมพูสลับสีเขียวดูสวยงาม สำหรับเศรษฐีรับเงินนี่ก็ขอบใบเขาจะมีสีเขียว ปลายใบเรียวแหลมเป็นติ่งเหมือนกันนะคะ ใบอ่อนจะมีลักษณะเป็นสีขาวคล้ายหินอ่อน ส่วนใบที่แก่มากขึ้นนี้ก็จะมีสีเขียวปนมากขึ้น อยู่เคียงข้างกับรวยล้นฟ้า ปลูกผสมกันไปนะคะ วางกระถางใกล้ๆกัน ทำให้ดูสวยงาม สำหรับรวยล้นฟ้านี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งใบไม้ประดับเลยทีเดียวนะคะ 3 ชนิดที่แม่อิ๋วให้ดูก็เป็นไม้มงคล และพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ